สำหรับคนที่ต้องการมองหาร้าน UC ราคาถูก ผมขอแนะนำ Top Up Gamer ถูกที่สุดในปัตตภีนี้นะฮะบริการดีจัด ใครที่ต้องการเติมก็แค่แอดไลน์ไปที่ Top Up Gamer อย่าลืมแอดด้วยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็แจ้งเลข ID และชื่อตัวละครของท่านเข้าไป ก็เสร็จแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าใครสงสัยอะไรก็ทักมาที่เพจได้เลยนะครับ ก็จะมีแอดมินคอยตอบอยู่ตลอดเวลานะครับ ตอนนี้นะครับไม่ใช่แค่เติมได้เฉพาะแค่ PUBG MOBILE แต่ยังมี ROV สุดยอดไปเลย ก็ใครที่ต้องการเล่นหรือเล่น ROV เนี่ยก็สามารถเติมได้แล้วนะฮะณตอนนี้เลยที่ Top Up Gamer เท่านั้นนะครับ
เอาเลยครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม PUBG MOBILE นะครับวันนี้เนี่ยเราก็อยู่ในเกมอยู่ในด่านเล็กสุดนะฮะแล้วปืนที่ แล้วด่านนี้เนี่ยก็จะมีปืนเข้ามาใหม่นะครับก็คือปืน M1014 นะครับเป็นลูกซองที่แบบยิงแบบเกือบจะออโต้เลยก็ว่าได้นะครับเป็นลูกซองที่โกงที่สุดโกงจริงๆโกง แล้วไม่ได้โกงเฉพาะลูกซองด้วยกันนะครับโกงกว่าปืนอื่นด้วยประเด็นน่ะ ผมลองเล่นแล้ว อันนี้ผมเก็บปืนเพื่อป้องกันตัวเองไปก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราจะวิ่งหาลูกซองเลยนะครับ อันนี้ผมก็มากับแฟนเหมือนเดิมนะครับแฟนก็จะเป็นคนช่วยหาปืนนะครับวิ่งหาปืนให้นะฮะ <laughs> จะไม่ค่อยได้ยิงอะไรเท่าไหร่นะฮะ <laughs> เป็นคนหน่วยพยาบาลกับหาปืนนะครับผมโอเค เดี๋ยวตอนนี้เราก็วิ่งวนๆดูก่อนแล้วกันว่ามันมีปืนตรงไหนได้บ้างนะครับ ผมจะเล่นปืนนี้ยิงปืนเดียวเลยนะ คือถ้าเกิดว่าเราได้ลูกซองแต่ให้เป็นลูกซองอื่นนะครับเราก็จะใช้ปืนนั้นในการป้องกันตัวนะครับเราจะทิ้งปืนอื่นเลยนะครับ ตอนนี้ผมต้องการมากเลยอะลูกซองไม่อยู่ไหนอะ เจอแต่ยูซี่อะตอนเนี้ย Oh my gosh บอกเลยว่าปืนเนี้ยแม่งยิงโคตรโกง คือมันแรงแล้วมันโกงมากคือมันเป็นปืน airdrop ได้เลย เจอคนครับ นี่มีคนโดนลูกซองยิงแล้ว บอกเลยว่าเม็ดเดียวรู้เรื่องนะครับลูกซองนี้ อยากได้ว่ะ หาก่อน แล้วเราก็ต้องเก็บกระสุนไปเยอะมากๆเลยนะครับเพื่อที่จะเอาไว้ใช้ยิงนะครับผม อ้าว เจอแล้วนี่ไงฮะลูกซองที่เราตามหาปืนใหม่ของเราเราใช้เป็นปืนคู่เลยนะเดี๋ยวหาอีกบอกก่อนเดี๋ยวค่ายนี่ก่อนนะครับ เสียงมันมาแถวๆนี้ ต้องมีแน่ๆมันต้องมี ไม่มีไม่ได้ อุ้ย โอ้โห เย็ดแค่โคตรเอาคือมันยิงเร็วมากคือมันยิงเร็วมากๆเลยนะครับทุกคน เป็นลูกซองที่ยิงได้เร็วมากๆนึกสภาพลูกซอง คู่แต่แม่งยิงได้7นัดอะ แบบต่อเนื่องอะทุกคน โกงขนาดไหนอะคือถ้าเกิดว่าคุณยิงพลาดใช่ไหมคุณก็เติมได้อะ แล้วอุปกรณ์การแต่งปืนเนี่ยแต่งได้2อย่างนะครับก็คือโชคนะครับแล้วก็ท้ายปืนนะครับ ล่วงไปแล้วนะฮะอันนี้เบอร์2แต่เราชุบเขาไม่ได้นะเราต้องอ้อมไปยิงมันก่อนไม่งั้นเราตายคู่แน่เลย เพราะว่าพื้นที่มันโล่งมาก เดี๋ยวผมอ้อมไปยิงเขาก่อนรีบเก็บงานก่อนแล้วก็รีบชุบ เลือดยังลดไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ น่าจะมีโอกาสรอดอยู่พอสมควรเลย คิดว่าน่าจะเป็นบ้านหลังหน้านี้ เสียงมาจากแถวนี้ใช่ป่าวะ ยังไม่ได้ยินเสียงเท้านะอุ๊ย เหี้ยยิงได้ไงวะอ๋ออยู่บน เอาโดด <laughs> แตกกลางอากาศโอ้โหนัดเดียวเนี่ยครับโอ้โคตรแรงทุกคน ส่วนใหญ่เนี่ย ผมต้องบอกก่อนเลยว่าผมเล่นมาหลายแมตช์แล้วฮะว่าปืนหายากมาก แต่เท่าที่เล่นมาเนี่ยแม่งนัดเดียวรู้เรื่องนะครับถ้าเกิดว่าระยะไกลหน่อยเนี่ยก็สเปรย์ไปเลยนะครับชุดหนึ่ง7นัดนะฮะล่วงอยู่เหมือนกันนะฮะ ระยะไกลที่ แรงลูกซองอื่นเนี่ยจะยิง จะไม่ค่อยตายเนี่ยแต่ปืนนี้ยิงตายนะครับเพราะว่ามันยิงได้ต่อเนื่องนะฮะโอเค เราได้โชคมาแล้ว ทีนี้เราก็จะ มีการเติมกระสุนได้อย่างรวดเร็วนะฮะแต่ตอนนี้นะครับผมติดปัญหาคือกระสุนผมจะหมดแล้วนะครับเหลือ10นัดสุดท้าย ผมต้องไปหากระสุนมันเพิ่มนะครับผม โอเค ได้โชคมาแล้วคราวนี้ก็ยิงไกลได้แล้วด้วยนะฮะจังหวะนี้ อุ๊ยเอ้าตอนแรกไม่เห็น เก็บมา ทำไมตอนแรกไม่เห็นวะ มีอะไรอีกไหม กระสุนได้เพิ่มมาอีกหน่อยได้อยู่ กระสุนได้เพิ่มมา ถือว่าโอเคอยู่จังหวะนี้ โชว์ เรียบร้อย มันยิงโคตรมันอ่ะผมโคตรอยากเอาไปอยากให้มันเอาไปเข้าในด่านพวก Erangel หรือว่า Sanhok นะครับ คือแบบ ถ้าเกิดว่าถือคู่กับปืนอื่นคือระยะใกล้คือกินขาดทุกปืนเลยผมมั่นใจ โอเคสนมา คือมันแบบไม่ผมว่าไม่มีปืนอะไรสู้ระยะใกล้ปืนนี้ได้จริงๆระยะใกล้คือกินขาดนะครับในเรื่องของอัตราการยิงนะฮะแล้วก็ damage นะครับผม คือนัดเดียวคือโบ๊ะทีเดียวร่วงแล้วถ้าเกิดว่าเรายิงพลาดเราสามารถเติมได้อีก โอ้ยมันสุดยอดจริงๆแล้วปืนนี้ โอเคมาขึ้นรถน้องๆ มา โอเค ก่อนหน้านี้ตอนแรกผมได้ยินเสียงปืนทางนี้นะครับเดี๋ยวเราลองขี่ไปดูก่อน ตอนนี้หลังจากนี้ขี่ล่าคนอย่างเดียวเลยนะฮะตอนนี้เหลือ17คนด้วยกันนะครับผม เหลือไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็คิดว่าน่าจะ ได้อยู่แหละ มีเสียงเท้า เอ้าไม่ใช่ตรงนี้ เอ้าข้างใน เอ้าหนี หนีทำไม หนีทำไม โอเคเก็บไว้ มันยิงโคตรรัวเลย <laughs> บึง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  แต่กระสุนก็หมดเร็วเหมือนกันนะฮะ คือ เป็นลูกซองที่เราต้องมี สล็อตในการเก็บเยอะมาก เก็บกระสุนเนี่ยเยอะมากจริงๆแม่งใช้แป๊บเดียวหมดละ ขี่ตามเมืองนะครับผมเจอคือใส่ ไม่ยั้งนะครับ ได้ยินเสียงเท้า เฮ้ย เหมือนได้ยินเสียงเท้าอ่ะ อุ๊ย เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยไปดี อุ๊ย อ๋อนี่บัตรโอเค ชิบหายแล้ว เฮ้ยขึ้นรถต้องขึ้นรถแล้วต้องขึ้นรถแล้ว โอเค วัว โอ้ยเฮียมีคนซ้ายมือ ชิบหายแล้วชนผิดไม่เป็นไรเข้ามา อ้าวชิบหายแล้ว โอ้ยล้มเฮ้ยมาชาร์จว่ะมาชาร์จ เรียบร้อยโอ้กระสุนจะหมดว่ะทุกคนเย็ดแค่ กระสุนผมจะหมดแล้วฮะ โอ้ เหลือ9นัดสุดท้าย เนี่ยผมยังชุบไม่ได้นะเหมือนว่ามันจะมาชาร์จอีกอะต้องออกไปยิงมันก่อน โอเคร่วง เฮ้ยเชี่ยใส่ลูก เฮ้ยหลังเข้า ไม่เงย เหลือ4นัด เหลือ4นัดสุดท้าย โอเคเดี๋ยวทิ้งอันนี้มารวมกับอันนี้ก่อน โอเคเก็บมา เหลือ4นัดสุดท้าย เรียบร้อย โอเคมีกระสุนไหม เรียบร้อยแฟนผมร่วงแล้ว โอเคเก็บมา ยังได้อยู่เลยฮะ กระสุนนี่คือยังได้อยู่ ก็เกือบอยู่เหมือนกันอะแต่กระสุนแบบ โคตรล่อยหลอเลยเมื่อกี้มันต้องเก็บเยอะๆมากๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าจะเล่นลูกซองนี้ เพราะมันใช้เปลืองอยู่เหมือนกัน สโคปมันชอบเก็บมาให้อัตโนมัตินะทั้งที่เราก็ไม่มีปืน ผมอยากได้กระสุนเพิ่มมากเลยอะ ตอนนี้เหลือคนเดียวแล้วนะฮะ ตอนนี้เหลือ4คนด้วยกันสำหรับ ในแมปนะครับผม เอาคันใหญ่ไปดีกว่า ขี่หาเลยฮะทุกคน เดี๋ยวนึงนะ ขอฟาร์มกระสุนแป๊บนึง มันคงไม่ตายหรอก ไอ้สี่คนนั้น โอเค ได้คู่แล้วจังหวะนี้ ได้ลูกซองคู่แล้วฮะ มา ตอนนี้มี กระสุน22นัด ไม่ใช่22เท่าไหร่วะ5 6 7 8 9 10 12ก็ถูกแล้วด้วย2นัด โอเคได้เพิ่ม เอ้ยไม่ใช่ดิไม่ได้เพิ่มเท่าเดิม คิดว่าคนจะอยู่ตรงไหนบ้างวะเนี่ย เดี๋ยวขี่ให้ทั่วๆเลยนะฮะ ถ้ามันเจอเรามันก็น่าจะยิงเราแหละ เพราะรถเราไม่คันใหญ่เตะตามาก คือถ้าเกิดจะวัดกับช็อตกันกระบอกนี้คือมันวัดยากมากเลยนะครับ เพราะว่า damage มันสูงมากเลยอ่ะแล้วก็โอกาสยิงซ่อมอ่ะมันก็เยอะด้วยนะครับ คือจะยิงให้พลาดอ่ะมันก็โอกาสที่จะยิงให้พลาดก็คือน้อยมาก อยู่ไหนกันวะเนี่ย ผมก็ขี่มานานแล้วเนี่ย ขี่วนๆไปเอาทุกซอก มันแอบแล้ววะ คิดว่าน่าจะแอบนะครับ แต่ผมไม่รู้ไงว่ามันแอบที่ไหนอ่ะที่เดียวกันหรือเปล่ายังไม่รู้เลย มันแอบได้หมดทุกที่เลยอ่ะ เฮ้ย เค M24 วิกระสุนแจม มาเลยกระสุนพอละจังหวะนี้เฮ้ยตะกอกแตกเฮ้ยเห็นละข้างบนบนตึกนะฮะ แป๊บหนึ่ง มีตรงไหนให้เล่นบ้างเฮ้ยคน อันนี้อาจจะไกลไป แต่มันก็น่าจะเจ็บอยู่อะ โอเคข้างบนไม่น่าเห็นแล้วมั้ง อู้ อู้ โชคดีเป็นบ้า อ้าว <laughs> ทำไมมานั่งตรงนี้อะลูก โอ้ ใบเองก็ให้ เฮ้ยเพื่อนมาเพื่อนมา เพื่อนมาเฮ้ย มาดิ มาดิ เอาตาย ตายนะ ตายนะบอกเลยโอ้โหเข้าหัวเม็ดเดียวร่วงเลย ยังไงดียังไงดีคนนี้ ยัดมันก็ได้เอาคว้างระเบิดคว้างระเบิด ตัวสุดท้ายน่าจะข้างนอกนั้นนะครับเพราะว่าได้ยินเสียงอยู่ ชิบหายจริงด้วย ตอนแรกมันยิงกันอยู่ไง โอเคไปมา มีอะไรไหม คูณ6เก็บมาทำไมวะเนี่ย โอ้โห ถ้าไม่ปาสโมกเนี่ยก็ยังต้องเดาว่าอยู่แบบประมาณตรงไหนอันนี้คือไม่ต้องเดาแล้วโอ้วิ่งมาแล้วฮะจังหวะนี้ โอเค จะล่อเขานะครับ อ้าว เฮ้ย เฮ้ย เย็ดเค ไอ้ซา เกือบโดน อ้าวมันไม่เห็นเราหรอ อ้าวไม่เห็นก็จบ โอ้โหจบแล้วฮะ โคตรแรง โคตรแรงจริงๆ โอเคครับผมยังไงก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะฮะถ้าเกิดว่าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ ก็ลองดูนะครับว่ามันโกงมากแค่ไหนนะครับแต่เป็นปืนที่โกงมากจริงๆแบบโกงจัดๆเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าใครชอบก็ลองคอมเมนต์มาเดี๋ยวผมจะลองไปหาปืนเล่นนะครับแต่มีแผนว่าจะ เล่นทอมมี่นะครับติด red dot นะครับ ก็ลองดูว่าใครอยากดูหรือเปล่านะครับจริงๆมันเล่นไว้แล้วแหละแต่ เมมเต็มนะครับก็เลยต้องเล่นใหม่นะครับก็เลยต้องอัดใหม่นะครับ ส่วนไอ้คลิปก่อนหน้านี้ที่ภาพไม่ชัดก็เพราะว่าไอ้นี่นะฮะ ผมดึงไฟล์มาจากเฟซนะครับเพราะว่าเมมมันเต็มนะครับโอเคยังไงก็ขอจบคลิปไว้เพียง